ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ากระบอกใส่น้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นกระบอกใส่น้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ ก็คือ เราต้มน้ำร้อนแล้วเราก็เอามาใส่ในกระบอกนี้นะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นกระจกนะครับ เอาไว้เก็บความร้อน ตัวนี้เก็บความร้อนได้นานนะครับ นะครับ ก็จะมีอยู่หลายขนาดด้วยกัน ครับ ก็มีแบบข้างนอกเป็นพลาสติกหรือ เป็นเอ่อพวกสแตนเลสก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแต่ตัวเล็กกว่านะครับ เก็บได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ตัวเล็กนะครับ